โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมิถุนายน ปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของ Murli ในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ลูกนั้นรู้สึกตัวว่าลูกนั้นได้ครบวงจร แปดสิบสี่ ชาติของลูกแล้ว แล้วลูกนั้นก็กำลังจะกลับบ้านไปสู่แผ่นดินแห่งความสงบ เวลาที่เหลืออยู่เพียงเล็กน้อยมากก่อนที่ลูกนั้นจะกลับบ้าน คำถาม อะไรคือสัญลักษณ์ของลูกผู้ที่รู้สึกว่าพวกเขานั้นกำลังจะกลับบ้าน คำตอบในขณะที่มองดูโลกเก่านี้พวกเขาไม่ได้เห็นมัน พวกเขานั้นมีการวางเฉยอย่างไม่มีขีดจำกัด และคงอยู่อย่างเบาในขณะที่ทำอยู่กับธุรกิจของพวกเขา พวกเขานั้นไม่ได้สูญเสียเวลาของเขาไปในการนินทา พวกเขาพิจารณาตัวเขาเองว่าเป็นแขกของโลกนี้ สาระของคุณธรรมจุดแรก จงเพียรพยายามที่จะปลดปล่อยตัวลูกเองออกจากการทำบาป อย่าได้อยู่ในสำนึกล่าง อย่าได้ติดยึดอยู่กับสิ่งใดๆของโลกนี้ จุดที่สองเพื่อที่จะคงอยู่อย่างปลอดภัยจากมายา จินนี่จงรักษาสติปัญญาของลูกให้ไม่ว่างเว้นในการทำธุรกิจทางจิตวิญญาณนี้ จงมาเป็นผู้ช่วยของพ่ออย่างเต็มที่ พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นดวงญาณผู้ที่มีโชคของความสุข และมีประสบการณ์ของความสุขตลอดเวลา โดยการใช้สมบัติของลูกทั้งหมดในเวลาที่ถูกต้อง ตราบเมื่อลูกนั้นถือกำเนิดเกิดเป็นบามินของลูก ลูกได้รับ สมบัติแห่งความสุขอันสูงส่งมากมายสำหรับตลอดทั้งวันจากบัพดาดา และนี่แหละทำไมแม้นวันนี้ผู้กราบไหว้บูชามีประสบการณ์กับความสุขชั่วคราว เพียงแค่ได้ยินชื่อของลูก เมื่อพวกเขาเห็นรูปลักษณ์ที่ไม่มีชีวิตของลูก พวกเขาเริ่มร่ายรำอยู่ในความสุข ในหนทางเดียวกันลูกๆทั้งหลายมีโชคของความสุข สำหรับลูกที่ได้รับสมบัติมากมาย เดี๋ยวนี้เพียงแต่ใช้มันในเวลาที่ถูกต้อง ให้เก็บกุญแจ ไว้เบื้องหน้าลูก นั่นก็คือ เก็บมันไว้ในสำนึกรู้ของลูกตลอดเวลา แล้วนำสำนึกรู้นั้นเข้ามาสู่ลูกปฏิบัติ แล้วลูกนั้นก็จะมีประสบการณ์ของความสุขได้ตลอดเวลา คติพจน์ผู้ที่จุดแสงของความหวังอันสูงส่งของพ่อ คือตะเกียงของสกุล อัจฉะโอมชานติ